ว่าแล้วเปิดผ้าม่านไปตานส่งยังสารให้ทหารกรุงศรี ชื่อว่าขุนนั้นแผนท้าว พอจะมาถึงบ้านสารสีก็เลยส่งสมประสงค์แล้วเพื่อน สารนี้เป็นส่งมาละนา
อ้าว ขอบคุณมากไอ้เกลอแก้ว
เออ
แหม สารฉบับนี้มีตัวอักษรไทยสลักหลัง บอกว่าส่งขุนแผนแสนสะท้าน
กันก็รีบมาส่งเพื่อนปุ๊บ
ที่กรุงศรีอยุธยา แหม หอมหน่อยนะ
อ้าว นี่กระดาษได้เพื่อน กระดาษ โถ่เอ้ย อ่ะ อ่านกันฟังได้เว้ยเพื่อน
ขุนก็ดีใจเจ้าได้รับข่าวว่าสารสี สิแม่นนาลีใดนั้นส่งมาผู้นอน ขุนก็ลีลาฟ้าวสิไขสารออกอ่านจากเมืองกาญด่านกว้างนครกรุงใหญ่หลวง เย็นที่แค่หังห้องเฮือนเสาเดียวฟากไม้ไผ่เขาชนไก่บ่อนบ้านพระนางน้องผู้เขียน วันที่ข้าขาดเคลื่อนเดือนที่จากกันไป พ.ศ. โศกข้าคิดทำคะนิ่งถึงท้าว สารนี้เขียนถึงท้าวดอกขุนแผนพระพี่รักอยู่ในโลกนี้หากมีท้าวผู้เดียว ขุนแผนเอ๋ย เจ้าผู้เว้าลบเลี้ยวก็เจ้าผู้เกี่ยวผู้ส่องคม ขุนแผนเอ๋ย เจ้าผู้ลมบ่มีฝน สิพัดคนเนาะเสียลม ขุนแผนเอ๋ย เจ้าผู้ลมบ้านตอง ตองแจแว่เข้าป่า สังบ่มาย่องยื้อสยามน้องว่าแน่นอ ตัวให้นั่งข้อหมอ นั่งข้อหมอ ผู้เหลียวพอผู้แลทาง ขุนแผนเอ๋ย สังบ่มายามนางกันแน่นอ ผู้คนโค เดี๋ยวนี้นางโซ่ไข่
ว้า คือว่าจั่งซั้นเพื่อน
โอ้ย คือว่าสินอน
ผู้สาวป่วยหรือแม่นเมียป่วยอะ
เดี๋ยวนี้นางโซ่ไข่ หนาวในใน คิดฮอดพี่ พี่แผนเอ๋ย โอ้ยนอ อันว่าชีวิตน้องสิตายถิ่มดอกอีหลีพี่เอ๋ย คันหากว่ามื้อนี้ ก็หากแม่นบุญหลาย คันอยากเห็นลาวทอง ให้ด่วนมาสะเด้อ